สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแฟนงอนฉัน vs ฉันงอนแฟน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย ฮะ อยู่บ้านทั้งวงทั้งวัน ไม่ยอมมาช่วยฉันทำงานนี่ฉันทำงานอยู่ร้านคนเดียว ลูกค้าก็เยอะ ตื่นก็สาย เฮ้ย แฟนฉันหล่อนเนี่ย งอนละ ดูดิ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เฮ้ย ฉันน่ะทำงานอยู่แต่บ้าน เฮ้ย ทำงานอยู่แต่ในร้าน เหนื่อยก็เหนื่อย ดูดิแฟนฉันทำอะไร นอนอยู่บ้านทั้งวันน่ะ น้อยมากแม่ ทำงานทั้งวันได้ตังค์วันละไม่กี่บาทแถมแฟนก็ยังไม่มาช่วยอีก คนมันก็เหนื่อยเป็นนะเฟ้ยแม่ค้าครับ แม่ค้าบ่นอะไรอะเปล่า เปล่าจ้าไม่ได้บ่น เอ่อ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกค้า แม่ค้ากำลังอืม อืมเวฟกำลังทำเนื้อเค้กจ้า ครับ รอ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 แล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่า ชิหายแล้วเราทำไงดีเนี่ย เราไม่ได้ไปช่วยงานแฟนเลย แฟนคงงอนเราแน่ๆเลยอ่ะ ฉันก็มีจะไปสัมภาษณ์ด้วย แฟนพิมพ์มาอย่างนี้ งอนแน่ๆเลย งั้น ฉันก็ต้องไปง้อสินะ ที่รัก ที่รักผมขอโทษ ที่รัก โอ้โอ้ผิดทาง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  โอ้โห เฮ้ย ดีนะยังกลับมาเป็นเหมือนสภาพเดิมได้อะ ที่รักผมมาง้อแล้วครับ โอ้โหลูกค้าเต็มร้านเลย มาง้อแล้วครับที่รัก อะไร เชอะ อยู่แต่บ้านทั้งวี่ทั้งวันจะจะอยู่แต่บ้านอะไรนักหนา อุ้ยผมมีสัมภาษณ์งานอ่ะ ผมก็เลยต้องอ่านหนังสือ เอ้ย ผมก็เลยต้องนั่งคิดน่ะ ว่าจะสัมภาษณ์แบบไหนดีก็เลยแบบ นั่งคิดคำพูดอยู่อ่ะที่รัก แล้วทำไมไม่บอกฉันล่ะ เหมือนฉันรู้ตายแหละ โอ้โอ้โอ้ขอโทษ ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ แน่นะ แน่สิคุณ อืม อื แน่นะ ใช่ครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆแน่นะ ครับ งั้น ฉันไม่หาย ต้องทำยังไงถึงคุณจะหายล่ะครับ ฉันไม่มีวันหายงอนคุณหรอกเชอะ เอา ที่รัก โอ้ยดีกันดีกันง้องององอ ไม่มีวัน โอ้ที่รัก ดีกันครับดีกัน บอ แฮ่ นะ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  โอ้ยคนเขามองกันทั้งร้านแล้วไปไหนก็ไปปะน่ารำคาญพอมาง้อแล้วที่รักก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ แล้วมันทำไมอ่ะดีกันนั่นนั่นนั่นนะดีกันดีกัน โอ้ยจะทำงานไปไหนก็ไปไปเชอะฉันไม่หายงอนคุณหรอก โห ดีกันครับไหนมาจุ๊บมามาจุ๊บมาจุ๊บหน่อยมา โอ้ยลูกค้าอยู่ โอ้ยแม่ค้างอนผัวดูดิผัวมาง้อถึงที่เลยอ่ะ นั่นสิ คุณจะหายงอนผมดีๆหรือว่าคุณจะหายงอนผมด้วยน้ำตาฮะ มาดิยิ่งงอนเข้าไปใหญ่เอาปะล่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมพูดเล่นไปงั้นแหละ อ๋อคิดว่าจะแน่ เงียบทำไมล่ะฮะ ผมก็แค่ นั่งคิดทบทวนนิดนึงอะ ว่าผมทำอะไรผิด คุณ เวลาว่างคุณก็มีเยอะแยะใช่ไหมล่ะใช่ แล้วคุณทำอะไร ผมก็อยู่บ้าน คุณเคยคิดจะมาช่วยฉันบ้างไหม เออ ผมก็เคยคิดนะว่าจะอยากมาช่วยคุณเหมือนกันน่ะ แต่ว่าผม ขี้เกียจไปหน่อยอ่ะ ขี้เกียจไปหน่อย ตายตาย ชีวิตเราเนี่ยแล้วแบบ โตขึ้นเราจะเอาอะไรรอดหืมลูกอ่ะมีปะ เลี้ยงลูกได้ไหม กลับบ้านไปซะกลับไปเลย ไม่เอาอ่ะผมรอเดี๋ยวผมช่วยงานคุณก็ได้ อยู่นี่จนถึงเย็นก็แล้วกันเมื่อผมงอนแฟนเชอะเป็นอะไรอีกฮะ ไม่พอใจอะไรฉันที่รักเป็นไรอ่ะ หืม ที่รักโกรธเขาเหรอเขาขอโทษ คุณมันก็ทำเกินไปนะ ที่รักฉันขอโทษจริงๆฉ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจของคุณเหรอ คุณดูเหมือนตั้งใจชัดๆเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆฉันสาบานได้เลยอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษดีกันดีกันนะกอดกันรักกันรักกัน ก็ได้ รักกันรักกันรักกัน มันช่างแตกต่างจากฉันง้อแกจริงๆเลยนะพูดอะไรอ่ะเปล่าครับตั้งใจทำงานนะครับจุ๊บจุ๊บ ค่ะ เวลาฉันง้อทำไมนางไม่เป็นอย่างนี้บ้าง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย